สัมมายังปะคะวาปารานสิยังวิหารติอิสิปตาเนมิคาตาเยทาตรโคปะคะวาบัญเจวะคีเยพีคูอามันเตสิทเวเมพีทเวอันตาปะปะชิเตนันเสวิตาพายโยจายังตาเมสุกามสุขันลิกานุโยโกหีโนขัมโมปูตุชนิโกอนาริโยอนัน ตถาสันนิโตโยจายังอะตะกิลัมทานุโยโคตุโคอนาริโยอนาตสันนิโตเอเตเตปิขเวอุโกอันเตอนุปคัมมะมัชมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจกคุกรณียานกรณีอุปสมายาอภิญาญาสัมพูธายาณิพานายสังวาตติกตมัจะสาภิขเวมัช ปฏิปทาตถากเทนะอภิสัมพุทธาจากุกรณียานการณีอุปสมัยาปิญญาสัมปูทายาณิพานายสังวาติอายเมวะอริโยอาังกิโกมะคูสัยญาทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกะปูสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมา มาณีายังโคสาปิทเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจาคุกรณียานากรณีอุปสมายาอภิญญาสัมปุทายานิพานายสังวาตติอิทังโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุขาชาราปิทุขามรณัมปิทุขังโสกปริเทวะทุขโทมนาสุปายาสาปิทุขาอภิเย หิสัมประโยโคตุโคปิเยหิวิประโยโคตุโคยำปิดังนลปฏิตามปิทุคงสังขิเตนะปันจุปาทานาขันธาทุขาอิทางโคปันปิกขเวตุขสมุทโยอริยสัจจยาัาตันาโปโนภวิกานันทิราคสหัสตตาตตะตาตราพินทินิสัยยติทางกามตันหาภวตันหาวิภวตันหาอิทางโคปันปิ คเวทุกนิโรโตอริยสัจจังโยตสาเยวตัญหายาเสสวิราคนิโรโตจาโคปตินิสโคโมติอนาละโยอิทังโคปนาปีคเวทุกนิโรทัคามิเีปฏิปทาอริยสัจจังอยเมวะอริโยอักทังกิโกมาโคสัจยาทิทังสัมมาทิิสัมมาสัมกปูสัมมาวาจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอา ชีโวสัมมาวายามโมสัมมาสติสัมมาสมาธ อทางทูกทงอริยศาสตร์จันติเมพิกเวบุเภอนันทสุเตสุธรรมเมสุจักขุมอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิทางทูกทางอริยศาสตร์จังปริญยาันติเมพิกเวบุเภอนันทสุเตสุธรรมเมสุจักขุมอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปา ทิวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมปิขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอิทังทุกขสมุทัยอริยสัจจังติเมปิขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตตปาติญาณั อุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตาพันติเมพิกเวปุเกอันนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุตปาทิญาณัมอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเมพิกเวปุเป อนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุมอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชฌาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิอิทังโทคันิโรโทอริยสัจจันติเมผีคะเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุมอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชฌาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิตังโทคันิโรโทอริยสัจจังสัจิกา อตตาทันติเมพิคะเวปุเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิจจาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปนิทังโัคานิโรโตอริยสัจจังสาจิตตันติเมพิคะเวปุเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิจจาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปา ทิฏฐังตูท no ัน <as offer> ิโรตคามินนปฏิปทาอริยสัจจิเมพีขเวปุเตอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปปปิญาณังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอาโลโกอุทัปปิตังโคปนิทังตูทันิโรตคามินีปฏิปทาอริยสัจจงพาเวตาพนติเมผีขเวปุเตอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทัปปิญาณัง ปาติปัญญาอุทตปาติวิชชาอุทตปาติอาโลโกอุทตปาติตังโคปนิทังตัวขนิโรธาขามิเีปฏิปทาอริยสัจังทาวิตันติเมผีเขเวปุเพออนันโนสุเตสุตังเมสุจักคุมอุทตปาติญาณ์อุทตปาติปัญญาอุทตปาติวิชชาอุทตปาติอาโลโกอุทตปาติยาวกีวันจะเมผีเขเวอิเมสุจัดตัวสุอริยสัจเจสุเอวันติปริ วัตังทวัตสาการังยถาภูตังยาณทาสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังปิคเวสเจวะเกโลเกสัมมาระเกสัพรมเกสาสมณครามมณียาปชายยาสเจวมนุสัยยอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมปุโตปัจัญญาสิงยโตจะโคเมปิคเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวัตสากา ยารังยาาภูตังยานาทาสันังสุวิสุตังอโหสิอาทาหังกีคเวสเกวะเกโลเกสะมาลเกสะพรมเกสาสมณัพรหมานิยาปชายาสเทวะมนุสายาอนุตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมปวตัวปัจจญญาสิงญาณจัปนเมธาสนังอุถปาทิอกุปาเมวิมุตติอัยมันติมาชาตินาติธานิปุนาภวติธิตมะวจัปภควา บาตมนาปัญจวัคคียาปิกูปะขวัตโอปสิตังอภินันตุงอิมาสมินจาปนาวัยยาการณาสมิงปัญญามาเนีายาสัมมตัวโกนทัญญาสวิรชังวีตัมลังธรรมมาจากคุ้มอุตตปาทิยังกินจิสมุทัยาธรรมมังสาพันตานิโรธธรรมมันติปวัติเตจะปะขวัตาธรรมมาจากเกผูมมาเทวาสาธรรมโนสาเวสุงเอตังปะขวัตาภาลานสิยังอิศ ปัตเเนมีคาทายอนุตรังธรรมจากังปวัตติังอาปฏิวัติยังสมณีนวะพระมณีนวะเทเวนวามาเรนวะพระมุนาวาเกนจิวาโลตัสิมตี มนาังเทวานังสะทังสุตตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสะธมโนูสเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสะทังสุตตวาตาวติงสาเทวาสะธมโนูสเวสุงตาวติงสานังเทวานังสะทังสุตตวายามาเทวาสะธมโนูสเวสุข ยามานังเทวานังสัตตังสุตตวะตุสิตาเทวานังสัตถมนุสเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตตวานิมมานรติเทวานังสัตถมนุสเวสุขสุนิมมานรตินังเทวานังสัตตังสุตตวานิมมิตวสวัตติเทวานังสัตถมนุสเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวา นังสาตังสุตตะวะพระมกายิกาเทวาสัธมนุสเวสุงเอตังปะควตาปารานสิยังอิสิปตะเนมิกาตาเยอนุตรังธรรมจักังปะวัติตังอาปติวัติยังสัมเนนวะพระมเนนวะเทเวนวะมาเรนวะพระมุนาวะเกนะจิวาโลตัสมีติ อิติหเตนะคเนนะเตนะโมหเตนะยาวะพรามโลกาสาธุอาภูคาจียันจะทัสสะหาสีโลกธาตุสามกมิสามปัมปิสามปะเวทิอาปมาโนจะโอลาโลโอภาโซโลเกปาตุนะโหสีอติกกมมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภาควาอุทานังอุทานีสีัญญาสีวัตปูโกน โยอัญญาสิวะตะโพกุนทันโยติติทางอายะสมตัวกุนทันยาสัอัญญากุนทันโยตะเววนามังอโหสิติ